สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอของ ตัว Awei หูฟังไร้สายหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ เราเข้าแอป Simu Audio นะครับ ตามปกติที่เราเชื่อมต่อดูในคู่มือได้นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ รูปภาพตัวนี้การสลับสายนะครับ เลือกในส่วนของกำหนดเองนะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นแตะเครื่องหมายบวกนะครับ เลือกจากอัลบั้มหรือภาพถ่ายของเรานะครับ เราเลือกจากอัลบั้มแตะ อัลบั้มในมือถือของเรานะครับ ก็เลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเลือกแน่นอนนะครับ เราใช้งานใน iPhone นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้เป็นตัวอย่าง จากนั้นเราเลือกในส่วนของ ตำแหน่งเวลา ตามที่เราต้องการได้นะครับ นี่ครับ ตรงกลาง กลางซ้าย บนขวาต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สะดวกดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จากนั้นแตะในส่วนของ ตั้งค่าหน้าปัดนาฬิกานะครับ ระบบก็จะซิงค์นะครับ นี่ครับ กำลังซิงค์ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเลื่อน ตำแหน่งได้นะครับ เพราะบางครั้งอาจจะไปบังตัว ล็อกหน้าจอนะครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ ก็เป็นรูปภาพหน้าจอ ทัชสกรีนของเรา ที่เราต้องการใช้งานนะครับ ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ